สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเสาร์ของมื้อวันที่ สิบสอง เดือนพฤศจิกายนนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะมาติดตาม รับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากพ่อหนองบัวแดงนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้ของพ่อหนองบัวแดงค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ <laughs> จ้าจ้าคุณพ่อสวัสดีค่ะ
อืม
จ้า
กะสิเว้าอยู่เรื่องนี่ล่ะเรื่องไอ้คำนวณเลขนี่ล่ะ
จ้า
คันอยากได้หลักฐานนั่นน่ะก็สิเอาสูตรให้เอาสูตรให้แล้วรับรองว่าจะบ่ถูก
จับบ่ถึกแล้วต้องให้อันคุณพ่อนั่นแหละเป็นผู้จับให้เนาะเบิ่งแล้วรวยก็เฮ็ดบ่เป็นเด้
พ่อก็เฮ็ดมาแต่พ.ศ. สองพันสิบสองพุ่นเนาะ
โอ้ค่ะ
ถ้าปานนี้พ่อก็ยังมีมานะพ่อเฮ็ดหยังอ่ะพ่อต้องให้มีความผลสำเร็จ
ค่ะ
ทุกอย่างแต่ก่อนก็เคยประกวดนักร้องก็เป็นหนุ่มวัยรุ่นเนาะ
ค่ะ เออค่ะ
ก็ได้ความสำเร็จอยู่แต่ว่ามันหันบ่ดังคือเขาเพราะว่าอายุก็มาแต่งงานก็อายุก็สามสิบเจ็ดปีนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
สามสิบเจ็ดปีนี่ล่ะเลยแต่งงานก็เลยห่างๆมาแต่งงานมาก็เลยมาบ่ถิ่มสูตรมาสูตรนี้เคยได้เงินแสนมาแล้วเด้น่ะ
อืมค่ะ โอ้ตั้งแต่พศสิบสองเงินแสนนี่ก็หลายเด้อค่ะคุณพ่อ
หลาย
ค่ะ
พ่อก็ไปเฮ็ดงานอยู่พระประแดง
จ้า
พ่อไปทำงานอยู่พระประแดงเนาะพ่อก็สมัยกี้เลขมันเจ็ดตัวเนาะรางวัลที่หนึ่งก็ล้านห้าเนาะ
ค่ะ
พ่อก็เคยถือรางวัลที่หนึ่งมาคือกัน
อืมค่ะ
พ่อก็เลยบ่วางมือ
จ้า
พ่อก็เลยคิดค้นมาแต่ว่ามาแล้วก็ปรับสูตรใหม่เรียบร้อยเบิดแล้วมาปรับสูตรใหม่อีกก็เลยบ่อยากให้เลขหลายตัวทุกอาจารย์ที่เขาในช่องน้ำเชื้อนั่นน่ะบ่ว่าให้มันสุภาพหน่อยนะ
ค่ะ
ให้มันต่างสันจักหน่อยก็พยายามปรับสูตรมาเรื่อยๆคิดค้นหาเฮ็ดจังไดบ่ให้มันหลุดก็เลยบ่อยากให้เลขหลายตัว
โอ้ ค่ะ จ้า
ช่องอื่น
จ้า
คลิปแรกดับศูนย์กับแปดกับสามมันบ่
ค่ะ
วันนี้พอมาคำนวณเบิ่งแล้วแม่มันดับส่วนเด่นหั่นดอก
ค่ะ
ก็เลยที่ได้ใช้สามเด้บัดนี้น่ะพอเฮ็ดเบิ่งแล้วบ่มีดอกแปดอ่ะบนอ่ะศูนย์ก็บ่มีล่างอ่ะ
โอ้ ค่ะ
สูตรของพ่อดับอยู่มาตลอดเด้อ
จ้า
วันนี้มันเบิ่งมันซ้อนกันมันซ้อนกันแม่มดับซ้อนเด่นหั่นดอก
ค่ะ
โอ้ยหามือลืมตัวนี้แม่นมันมันเฮ็ดบ่ทันละเอียดเนาะบัดนี้ละเอียดที่ถ้วนแล้ว
โอ้ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ก็ให้หางเดียวคือเก่านั่นล่ะ
จ้า
อันเลขไอ้ล่างก็คือเก่าเด้อคลิปแรกอ่ะ
ค่ะ
ที่ส่งตั้งแต่เลขไอ้นี่นี่มันมันคำนวณได้คลิปแรกก็ก็ตรงคือกันก็วางให้ตรงคือกัน
อันล่างนี่เจ็ดหาแม่นบ่คุณพ่อ
แม่น
ตัวเดียวนี่เนาะค่ะ
แม่นมีตัวเดียวเท่านั้นล่ะบ่ให้หลายดอก
อืม ค่ะ
คลิปแรกมันก็เลขสามตัวมันก็
สี่เจ็ดสอง
นั่นละมันก็มันคำนวณได้แล้วมันมีมันมีหกสูตรแต่ว่าส่งไปที่แรกมันมันเป็นตัวต้น
ค่ะ
บัดนี้มันตัวปลายที่ส่งรอบสองน่ะช่วงมือเนี่ย
ค่ะ
มันมีหกสูตรพอตัดออกแล้วมันติดเลขแปดหลายพอบ่เอาเลขแปด
จ้า
ล่างก็บ่มีศูนย์ดับ
ค่ะ
มันมันมันดับมันมาติดส่วนกันน่ะดับส่วนเด่นน่ะ
ค่ะ
มันดีแล้ว
ค่ะ
มันนี่ไอ้อันคลิปแรกมันวิ่งเกตเนาะ
คลิปแรก อ่า วิ่งเจ็ดค่ะ
อืมก็วิ่งเกตคือก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงดอกเมื่อเปลี่ยนแปลงแต่เลขไอ้ดับละ
อ๋อ ค่ะ
บัดนี้หางนี่ก็รอบโค้งสุดท้ายนี่ก็สิให้ไปเลขสามตัวเขาละ
จ้า
คันน้ำเชี่ยที่จับให้สี่เก้าสาม
สี่เก้าสามค่ะ
นี่ก็นี่ก็มัวส่งหลายเนาะคนส่งหลายก็มันซื้อยาก
สี่เก้าสามคู่เดียวมื้อนี้นะคะ
ผู้เดียวคงไม่ใช่อ่ะแต่ว่าเลขล่างคือเก่า
ล่างเจ็ดห้า
นั่นแหละคือเก่าเลขสามตัวบนคลิปแรกก็คือเก่า
ค่ะ
ไม่เปลี่ยนแปลงแต่นี่ละตั้งแต่ไอ้เลขดับนี่ละ
ค่ะ ดับตัวใดนะคะ
ดับคลิปแรกมันก็มีศูนย์แปด
ศูนย์แปดสาม
เนาะ
ค่ะ
เออบัดนี้มันไล่เบิ่งแล้วคำนวณเบิ่งแล้วมันดับส้นเด่นก็เลยเอาสาม
ค่ะ
บัดนี้ศูนย์เลขล่างนี่ดับศูนย์
ล่างดับศูนย์
เออมันนี่บนกันแล้วจะศูนย์กับแปดเถอะบ่มา
บนดับ อ่าศูนย์กับแปดติคะ
ศูนย์กับแปดเพราะว่าตัดสามนี่เอาสามมาใส่เด้
โอ้ ค่ะค่ะ ล่างดับศูนย์บนดับศูนย์กับแปด
แม่น
จ้ะ โอ้เดี๋ยวนี้สูตรสูตรไม่สูตรเน็ตไม่ดีบ่หลายคู่เนาะคุณหมอ
เมื่อไรโอ้ยแต่ก่อนนี่มันก็หลายคู่อยู่แล้วเดี๋ยวนี้คันเฮ็ดย้อนหลังไปมันถึงไปสามตัวมาทุกงวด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 เลย
เออค่ะ
งวดลงนึงน่ะมันหลุดมันเฮ็ดบ่ละเอียด
ค่ะ
เลขหลักร้อยมันหลุดมันก็ได้ได้ซีซีนี่
เออ ค่ะ ค่ะ คุณพ่อขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะคะ
ครับผม
เอาล่างล่างล่างเจ็ดห้าบนสี่เก้าสามมื้อนี้นะคะ
แม่น
โอเคค่ะ คุณพ่อขอบคุณหลายๆค่ะ
แอดมินซื้อโค้งสุดท้ายเด้อที่พ่อบอกว่าเอาให้ถูกเด้อน่ะนะ
ค่ะ จ้า
อืมอันนี้
โอ้พันคุณพันละติมื้อนี้
อืมพันคุณพันเลยโค้งสุดท้ายเนี่ย
ทั้งสองคู่นี่ติคะพันคุณพัน
คู่โค้งสุดท้ายคู่แรกอะซื้ออยู่แต่ว่าบ่ลงหลาย
ค่ะ
ลงแค่ร้อยคูณร้อยก็พอแล้วอันนั้นมันนี่มันคำนวณละเอียดแล้วทั้งดับทั้งล่างทั้งบนนั่นล่ะ
ค่ะ ก็เลยสิเอาสูตรโค้งสุดท้ายนี่พันคุณพัน
พันพันกว่าก้อนน่ะห้าร้อยคูณห้าร้อยพอก็ถึงห้าร้อยน่ะที่ที่
ค่ะ ค่ะ
บนล่างเออ
จ้า ขอบคุณค่ะ คุณหมอโชคดีด้วยค่ะ สวัสดีนะคะ
ครับผม
จ้า สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะโค้งสุดท้ายพ่อหนองบัวแดงเด้อพี่น้องเด้ออ่าบนดับศูนย์กับแปดนะคะ เม็ดเดียวบนสี่เก้าสามค่ะ ล่างดับศูนย์เม็ดเดียวล่างเจ็ดห้ามื้อนี้คุณพ่อละว่าสิซื้อเอาพันคุณพันเลยนะคะสำหรับโค้งสุดท้ายมื้อนี้นะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายมื้อนี้นะคะ จากพ่อหนองบัวแดงค่ะ จังใดกะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิงเด้อพี่น้องเด้อทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางของพ่อหนองบัวแดงนะคะหยิบจับซื้อหาลอตเตอรี่เอาไว้พร้อมพี่น้องคะผู้ละใบสองใบค่ะหาเทียมมีโชคไปน้ำกันนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ และก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากพ่อหนองบัวแดงค่ะ เอาเอาไว้พอกันไหมก็ไปในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ